สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน ต่อไปเรามาเข้าสู่บทเรียนเรื่องสารประกอบเชิงซ้อนกันเลยนะคะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ของบทเรียนนี้มี 4 ข้อ คือ 1. นักเรียนสามารถบอกความหมายของสารประกอบเชิงซ้อนที่ได้ศึกษาไปได้ 2. นักเรียนสามารถทำการทดลองเพื่อเตรียมสารประกอบเชิงซ้อนบางชนิดของทองแดงได้ 3. อธิบายเหตุผลที่สารประกอบเชิงซ้อนของทองแดงมีสีต่างกัน 4. สามารถคำนวณเลขออกซิเดชันของธาตุแทรนซิชันในสารประกอบเชิงซ้อนได้ และ 5. สามารถอ่านชื่อสารประกอบเชิงซ้อนได้ค่ะ นักเรียนเคยช่วยคุณแม่ทำอาหารไหมคะ
เคยครับ
เคยค่ะ
แล้วมีใครรู้บ้างเอ่ย ว่าคุณแม่ใช้อะไรล้างผักผลไม้
ใช้ด่างทับทิมค่ะ คุณแม่แช่ผักในน้ำด่างทับทิม
ถูกต้องแล้วค่ะ แล้วนักเรียนทราบไหมคะ ว่าทำไมคุณแม่แช่ผักในน้ำด่างทับทิม
ด่างทับทิมสามารถฆ่าเชื้อโรคได้ค่ะ
เก่งมากค่ะ ด่างทับทิม หรือโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนต เป็นสารเคมีที่มีใช้ในครัวเรือนมาตั้งแต่อดีต นอกจากจะใช้ล้างผักผลไม้แล้ว ปัจจุบันยังมีการนำด่างทับทิมมาใช้ทำความสะอาดวัสดุตกแต่งตู้ปลาด้วยค่ะ ด่างทับทิมที่เราใช้ล้างผักผลไม้ หรือใช้ทำความสะอาดวัสดุตกแต่งตู้ปลานี้ เป็นสารประกอบเชิงซ้อนนะคะ ในบทเรียนก่อนหน้านี้ นักเรียนได้ศึกษาเกี่ยวกับธาตุแทรนซิชันกันมาบ้างแล้ว ในบทเรียนนี้ นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสารประกอบเชิงซ้อนของธาตุแทรนซิชัน รวมถึงการทดลองเรื่องการเตรียมสารประกอบเชิงซ้อนของทองแดงกันค่ะ ก่อนจะเริ่มบทเรียนของเรา นักเรียนตอบครูได้ไหมคะ ว่าสารประกอบเชิงซ้อนคืออะไร
สารประกอบเชิงซ้อน คือสารประกอบที่มีไอออนของโลหะ หรือโลหะเป็นอะตอมกลาง และเกิดพันธะกับลิแกนด์ค่ะ
เก่งมากค่ะ สารประกอบเชิงซ้อนหรือสารเชิงซ้อน ต้องมีลิแกนด์เป็นองค์ประกอบ ซึ่งลิแกนด์ก็คือโมเลกุล หรือไอออนลบ ที่มาสร้างพันธะกับไอออนของโลหะหรืออะตอมของโลหะ ทำให้เกิดเป็นสารที่ซับซ้อนกว่าเดิม ไอออนหรืออะตอมของธาตุแทรนซิชันอยู่ตรงกลาง เราเรียกว่า อะตอมกลาง หรือสัญลักษณ์ตัว M ในภาพ โดยสร้างพันธะโคเวเลนต์หรือพันธะโคออร์ดิเนตโคเวเลนต์กับอะตอมหรือโมเลกุลหรือไอออนที่อยู่รอบๆได้ และสารที่สร้างพันธะกับอะตอมกลาง เรียกว่าลิแกน แทนด้วยสัญลักษณ์ตัว L ในภาพ สารประกอบเชิงซ้อนอาจมีประจุหรือไม่มีประจุก็ได้ ถ้าสารประกอบนั้นมีประจุบวกหรือลบ เราจะเรียกว่าไอออนเชิงซ้อน หรือคอมเพล็กซ์ไอออนค่ะ
คุณครูครับ การที่ไอออนเชิงซ้อนจะมีประจุบวกหรือลบนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไรหรอครับ
การที่ไอออนเชิงซ้อนมีประจุบวกหรือลบ จะขึ้นอยู่กับประจุของอะตอมกลางและลิแกนค่ะ ประจุของไอออนเชิงซ้อน เกิดจากผลรวมของประจุของอะตอมกลาง กับประจุรวมทั้งหมดของลิแกนทุกตัวค่ะ ตัวอย่างของสารประกอบเชิงซ้อนของธาตุแทรนซิชัน เช่น โพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนต ประกอบด้วย โพแทสเซียมไอออน และเปอร์แมงกาเนตไอออน ส่วนโพแทสเซียมเฮกซะไซยาโนเฟอเรต 3 ประกอบด้วย โพแทสเซียมไอออน และเฮกซะไซยาโนเฟอเรต 3 ไอออน ทั้งเปอร์แมงกาเนตไอออน และเฮกซะไซยาโนเฟอเรต 3 ไอออน จัดเป็นไอออนเชิงซ้อน เขียนแสดงได้ดังนี้ค่ะ
แล้วสารประกอบ coordination คืออะไรเหรอคะ
สารประกอบ coordination หรือ coordination compound คือสารประกอบที่ประกอบด้วยสารเชิงซ้อนตั้งแต่หนึ่งชนิดขึ้นไปค่ะ อาจเป็นสารเชิงซ้อนที่ไม่มีประจุ ประกอบด้วยอะตอมกลางและลิแกน เช่น ไดแอมมีนไดคลอโรแพลทินัม 2 หรือเป็นสารประกอบที่เป็นไอออน โดยส่วนที่เป็นสารเชิงซ้อนจะเป็นไอออนบวกหรือไอออนลบ หรือทั้งบวกและลบก็ได้ ดังตัวอย่างค่ะ
หมายความว่าสารประกอบ coordination ก็คือสารประกอบเชิงซ้อนหรือสารเชิงซ้อนนั่นเองใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น ลองดูจากภาพนะคะ โคบอลต์ไอออนทำหน้าที่เป็นอะตอมกลาง คลอไรด์ไอออนที่อยู่ชิดกับโคบอลต์และแอมโมเนียเป็นลิแกน เพนตะแอมมีนคลอโรโคบอลต์ 2 เป็นไอออนเชิงซ้อน คลอไรด์อีก2ไอออนด้านขวามือสุดเป็นไอออนลบอิสระ จะเห็นว่า สารประกอบโคออร์ดิเนชันนี้มีไอออนเชิงซ้อนของโคบอลต์ที่มีประจุบวก และคลอไรด์ซึ่งมีประจุลบเป็นองค์ประกอบ ส่วนเลขโคออร์ดิเนชันคือจำนวนลิแกนด์ทั้งหมดในไอออนเชิงซ้อน ซึ่งเท่ากับ 6 โดยธาตุแทรนซิชันส่วนใหญ่จะเกิดเป็นสารประกอบเชิงซ้อนที่มีสีต่างๆกัน ดังตัวอย่างที่นักเรียนได้ทำการทดลองในบทเรียนก่อนหน้านี้ค่ะ
เข้าใจแล้วครับคุณครู
ต่อไปเรามาดูการทดลองเรื่องสารประกอบเชิงซ้อนกันนะคะ โดยการทดลองของเราในวันนี้จะเป็นการเตรียมสารประกอบเชิงซ้อนของทองแดงค่ะ ก่อนเริ่มทำการทดลอง นักเรียนต้องศึกษาวิธีการทดลองอย่างละเอียด และที่สำคัญต้องทราบชนิดและความเข้มข้นของสารที่จะใช้ทำการทดลอง รวมถึงศึกษาข้อมูลความปลอดภัย และข้อควรระวังของสารเคมีต่างๆด้วยนะคะ ในการทดลอง ข้อควรระวังทางด้านความปลอดภัยในการทำการทดลอง นักเรียนต้องแต่งกายให้รัดกุม และถูกต้องตามหลักความปลอดภัยเบื้องต้นค่ะ ถ้านักเรียนไว้ผมยาว ต้องรวบผมให้เรียบร้อย สวมเสื้อกาวหรือเสื้อคลุมปฏิบัติการ สวมแว่นตานิรภัย สวมถุงมือยาง สวมรองเท้าหุ้มส้นค่ะ ด้านความปลอดภัยของสารเคมีที่ใช้ นักเรียนต้องศึกษาข้อควรระวังด้านความปลอดภัยของสารเคมี ที่จะนำมาทดลองก่อน ในการทดลองนี้ เราใช้สารเคมีด้วยกัน 3 ชนิดค่ะ เรามาดูกันนะคะ ว่าสารเคมีที่เราใช้ในการทดลองแต่ละชนิด มีข้อควรระวังด้านความปลอดภัยอย่างไรบ้าง คอปเปอร์ซัลเฟตเพนตะไฮเดรต และเอทานอล เป็นสารที่มีฤทธิ์ระคายเคือง ระวังอย่าให้สัมผัสผิวหนังและดวงตา หากโดนผิวหนังหรือดวงตา ต้องล้างน้ำสะอาดมากๆทันที สารละลายแอมโมเนียเข้มข้น เป็นสารกัดกร่อน และมีฤทธิ์ระคายเคือง ระวังอย่าให้สัมผัสผิวหนังและดวงตา หากโดนผิวหนังหรือดวงตา ต้องล้างน้ำสะอาดมากๆทันที เมื่อศึกษาวิธีการทดลองอย่างละเอียด และทราบข้อมูลความปลอดภัย และข้อควรระวังของการใช้สารเคมีต่างๆแล้ว เรามาดูการทดลองเรื่องสารประกอบเชิงซ้อนกันนะคะ ในการทดลองนี้ เราจะศึกษาการเตรียมสารประกอบเชิงซ้อนของธาตุทองแดง ไปดูวิธีการทดลองพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยการนำหลอดทดลองมา ใส่คอปเปอร์ซัลเฟตเพนตะไฮเดรตลงไปประมาณ 2 กรัม เติมน้ำประมาณ 5 มิลลิลิตร จากนั้นเติมสารละลายแอมโมเนียเข้มข้นลงไป พร้อมทั้งเขย่าจนสารละลายหมด สังเกตการเปลี่ยนแปลงและบันทึกผลค่ะ ต่อไปใส่เอทานอลเข้มข้น 95% ประมาณ 5-10 มิลลิลิตร ลงในหลอดทดลองทีละน้อย จนตะกอนไม่เพิ่มขึ้นค่ะ ขั้นที่ 3 กรองและล้างตะกอนด้วยเอทานอล 3 มิลลิลิตร คลี่กระดาษกรองออกวางบนกระจกนาฬิกา ผึ่งตะกอนให้แห้ง และสังเกตลักษณะตะกอนที่เกิดขึ้นค่ะ จากนั้นเราเก็บตะกอนทิ้งไว้1คืน เพื่อสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะคะ เอาล่ะค่ะ เรามาดูผลการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น หลังจากเก็บตะกอนของแข็งไว้1คืนกันนะคะ การเตรียมสารประกอบเชิงซ้อนของทองแดงจากคอปเปอร์ซัลเฟตเพนตะไฮเดรตทำได้โดยนำคอปเปอร์ซัลเฟตเพนตะไฮเดรตซึ่งเป็นผลึกของแข็งสีฟ้า มาละลายในน้ำและสารละลายแอมโมเนียเข้มข้น ได้สารละลายที่มีสีฟ้า จากนั้นเมื่อเติมเอทานอลจะเกิดตะกอนของแข็งสีครามที่แตกต่างจากสารตั้งต้น เมื่อเก็บตะกอนของแข็งไว้1คืน ตะกอนจะมีสีเปลี่ยนไปเป็นสีเขียวแกมฟ้า เอาล่ะค่ะ เห็นขั้นตอนการทดลองและผลการทดลองแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนสังเกตเห็นตะกอนของแข็งสีครามที่เกิดขึ้น หลังจากเติมเอทานอลไหมคะ ทราบไหมคะว่านั่นคืออะไร
เตตระแอมมีนคอปเปอร์ทูซัลเฟตโมโนไฮเดรตครับ
ถูกต้องค่ะ เมื่อเติมเอทานอลลงในสารละลาย จะเกิดตะกอนของเตตระแอมมีนคอปเปอร์ทูซัลเฟตมอโนไฮเดรต การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเป็นไปตามสมการต่อไปนี้ค่ะ และเมื่อเก็บตะกอนของเตตระแอมมีนคอปเปอร์ทูซัลเฟตมอโนไฮเดรตไว้1คืน ตะกอนจะเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวแกมฟ้า เนื่องจากตะกอนนี้สามารถสลายตัวให้แอมโมเนียและน้ำอย่างละ1โมเลกุล เขียนสมการแสดงได้ดังนี้ค่ะ ถ้านักเรียนพิจารณาเลขออกซิเดชันของทองแดงในสารประกอบเชิงซ้อนทั้ง3ชนิด ก็จะพบว่า ชนิดและจำนวนลิแกนที่มาล้อมรอบคอปเปอร์ทูไอออนนั้นแตกต่างกัน แต่คอปเปอร์มีเลขออกซิเดชันเป็นบวก2นั้นเท่ากันค่ะ ต่อไปเราลองมาศึกษาวิธีการหาเลขออกซิเดชันของธาตุแทรนซิชันในไอออนเชิงซ้อนกันนะคะ ซึ่งหลักการของการหาเลขออกซิเดชันมีดังนี้ ขั้นที่ 1 เริ่มจากกำหนดธาตุแทรนซิชันที่เป็นอะตอมกลางและชนิดของลิแกนทุกตัวในไอออนเชิงซ้อน ขั้นที่ 2 นักเรียนต้องหาประจุรวมของลิแกนทั้งหมดในไอออนเชิงซ้อนก่อน โดยมีหลักดังนี้ค่ะ โมเลกุลที่เป็นกลาง เช่น น้ำ แอมโมเนีย เอทิลีนไดเอมีน มีประจุเท่ากับ 0 ไอออนลบที่มีประจุ-1 เช่น เฮไลด์ไอออน ไซยาไนด์ ไฮดรอกไซด์ ไทโอไซยาเนต ไนไตรท์ มีประจุเท่ากับ-1 ไอออนลบที่มีประจุอื่นๆ จะมีจำนวนประจุเท่ากับประจุที่ปรากฏในสูตร เช่น ซัลเฟต ออกไซด์ ไทโอซัลเฟต มีประจุเท่ากับ-2 ตัวอย่างการหาประจุรวมของลิแกน ขั้นที่ 1 ธาตุแทรนซิชันคือโคบอลต์ ขั้นที่ 2 ลิแกนคือน้ำ มีประจุเท่ากับ 0 มีจำนวน 6 โมเลกุล ดังนั้น ประจุรวมของลิแกนเท่ากับ 0 คูณ 6 เท่ากับ 0 ค่ะ ตัวอย่างการหาประจุรวมของลิแกน ขั้นที่ 1 ธาตุแทรนซิชันคือโคบอลต์ ขั้นที่ 2 ลิแกนคือแอมโมเนีย มีประจุเท่ากับ 0 มีจำนวน 4 โมเลกุล และคลอไรด์มีประจุเท่ากับ-1 มีจำนวน 2 ไอออน ประจุรวมของลิแกนเท่ากับประจุของแอมโมเนีย ซึ่งเท่ากับ 0 คูณจำนวนโมเลกุลของแอมโมเนีย ซึ่งเท่ากับ 4 บวกด้วยประจุคลอไรด์ซึ่งเท่ากับ-1 คูณจำนวนไอออนของคลอไรด์ซึ่งเท่ากับ 2 ดังนั้น ประจุรวมของลิแกนทั้งหมดเท่ากับ-2 ค่ะ ขั้นที่ 3 หาเลขออกซิเดชันของธาตุแทรนซิชันจากจำนวนประจุของไอออนเชิงซ้อน ลบด้วยประจุรวมของลิแกน ตัวอย่างการหาเลขออกซิเดชันของธาตุแทรนซิชันในไอออนเชิงซ้อนนะคะ ประจุของไอออนเชิงซ้อน เท่ากับบวก 2 ประจุรวมของลิแกนด์เท่ากับ 0 ดังนั้นเลขออกซิเดชันของโคบอลต์เท่ากับบวก 2 ค่ะ ตัวอย่างที่ 2 ประจุของไอออนเชิงซ้อนเท่ากับบวก 1 ประจุรวมของลิแกนด์เท่ากับลบ 2 ดังนั้นเลขออกซิเดชันของโคบอลต์เท่ากับบวก 3 ค่ะ นักเรียนอาจสงสัยว่าจะอ่านสารประกอบเชิงซ้อนได้อย่างไร ครูมีหลักการจำง่ายๆให้ดังนี้ค่ะ ขั้นแรกเราต้องหาว่าสารเชิงซ้อนหรือไอออนเชิงซ้อนคืออะไร ซึ่งนักเรียนสามารถสังเกตได้ดังนี้ค่ะ ว่าสารเชิงซ้อนจะมีธาตุแทรนซิชันเป็นอะตอมกลาง และมีลิแกนด์เป็นส่วนประกอบอยู่ด้วย ตัวอย่าง สารเชิงซ้อนคือส่วนที่มีโคบอลต์เป็นอะตอมกลาง และน้ำเป็นลิแกนด์ ขั้นที่ 2 สำหรับการอ่านชื่อไอออนเชิงซ้อน ให้ระบุจำนวนลิแกนด์ด้วยคำนำหน้าภาษาละติน ตามด้วยชื่อลิแกนด์ และตามด้วยชื่อไอออนของธาตุแทรนซิชันพร้อมระบุเลขออกซิเดชันค่ะ ตัวอย่างนะคะ ลิแกนด์คือน้ำ เรียกชื่อว่า เอควา จำนวนโมเลกุลของน้ำเท่ากับ 6 อ่านว่า เฮกซะ ธาตุแทรนซิชันคือโคบอลต์ เลขออกซิเดชันของโคบอลต์เท่ากับบวก 2 อ่านชื่อว่า เฮกซะเอควาโคบอลต์ทูไอออน ถ้ามีลิแกนด์มากกว่า 1 ชนิด ให้เรียกชื่อลิแกนด์เรียงตามอักษรภาษาอังกฤษค่ะ ตัวอย่างเช่น ลิแกนด์คือแอมโมเนีย เรียกชื่อว่า แอมมีน และคลอไรด์เรียกชื่อว่า คลอโร จำนวนโมเลกุลของแอมโมเนียเท่ากับ 4 อ่านว่าเตตระ จำนวนคลอไรด์ไอออนเท่ากับ 2 อ่านว่าได ธาตุแทรนซิชันคือโคบอลต์ มีเลขออกซิเดชันเท่ากับบวก 3 อ่านชื่อว่า เพนตาแอมมีนไดคลอโรโคบอลต์ทรีไอออน ขั้นที่ 3 อ่านชื่อไอออนบวกหรือไอออนเชิงซ้อนที่มีประจุบวกก่อน แล้วตามด้วยไอออนลบหรือไอออนเชิงซ้อนที่มีประจุลบค่ะ ตัวอย่างดังนี้ ไอออนบวกคือ เฮกซะเอควาโคบอลต์ทูไอออน ไอออนลบคือคลอไรด์ไอออน อ่านชื่อว่าเฮกซาเอควาโคบอลต์ทูคลอไรด์ ลิแกนที่เราพบได้บ่อยๆ มีชื่อเรียกดังนี้ค่ะ น้ำ อ่านชื่อว่า เอควา แอมโมเนีย อ่านชื่อว่า แอมมีน เอทิลีนไดเอมีน อ่านชื่อว่า เอทิลีนไดเอมีน คลอไรด์อ่านชื่อว่า คลอโร โบรไมด์อ่านชื่อว่า โบรโม ไอโอไดด์อ่านชื่อว่า ไอโอโด ไซยาไนด์อ่านชื่อว่า ไซยาโน ไฮดรอกไซด์อ่านชื่อว่า ไฮดรอกโซ ข้อสังเกต ลิแกนที่มีประจุลบ จะเปลี่ยนคำลงท้ายเป็น O นะคะ การอ่านตัวเลขแสดงจำนวนลิแกน ถ้าเป็น 1 เราไม่ต้องระบุจำนวนลิแกน 2 อ่านว่า ได 3 อ่านว่า ไตร 4 อ่านว่า เตตระ 5 อ่านว่า เพนตะ 6 อ่านว่า เฮกซะ การอ่านชื่อสารประกอบเชิงซ้อน ในกรณีไอออนเชิงซ้อนเป็นประจุลบ ให้เรียกชื่อธาตุแทรนซิชันเป็นภาษาละติน และลงท้ายด้วยเสียง เอตค่ะ ตัวอย่างเช่น อ่านชื่อว่า เตตระไซยาโนนิกเกเลตทูไอออน อ่านชื่อว่า เตตระคลอโรแพลติเนตทูไอออน นักเรียนลองมาอ่านชื่อสารประกอบเชิงซ้อนต่อไปนี้กันนะคะ
อ่านชื่อว่าเตตระแอมมีนไดโคโรโคบอลต์ทรีคลอไรด์ครับ
อ่านชื่อว่าโพแทสเซียมเตตระคลอโรแพลติเนต 2
อ่านชื่อว่าเฮกซาแอมมีนโคบอลทรีเตตระคลอโรเฟอเรตทรีครับ
ทั้งหมดนี้เป็นวิธีการอ่านชื่อสารประกอบเชิงซ้อนอย่างง่ายนะคะ ครูอยากให้นักเรียนทบทวนและลองทำแบบฝึกหัดบ่อยๆ เพื่อจะได้มีความเข้าใจและนำไปใช้ได้ค่ะ หรือนักเรียนอาจศึกษาการอ่านชื่อสารประกอบเชิงซ้อนชนิดอื่นๆ เพิ่มเติมเองก็ได้ค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างสารประกอบเชิงซ้อนของธาตุอื่นๆกันนะคะ โพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตหรือด่างทับทิม เป็นผลึกของแข็งสีม่วง ใช้สำหรับล้างผักและฆ่าเชื้อโรค ประกอบด้วยโพแทสเซียมไอออน และเปอร์แมงกาเนตไอออน โพแทสเซียมแมงกาเนตเป็นผลึกของแข็งสีเขียว ใช้เป็นสารตั้งต้นในการผลิตโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนต ประกอบด้วยโพแทสเซียมไอออนและแมงกาเนตไอออน โพแทสเซียมไดโครเมตเป็นผลึกของแข็งสีส้ม นิยมใช้ในการหาปริมาณออกซิเจนที่ใช้ในการย่อยสลายสารอินทรีย์ในน้ำ ประกอบด้วยโพแทสเซียมไอออนและไดโครเมตไอออน โพแทสเซียมโครเมตเป็นผลึกของแข็งสีเหลือง ใช้เป็น indicator ในการหาปริมาณคลอไรด์ในน้ำด้วยวิธีไทเทรตด้วยซิลเวอร์ไนเตรต ประกอบด้วยโพแทสเซียมไอออนและโครเมตไอออน เลดโครเมตเป็นผลึกของแข็งสีเหลือง ใช้เป็นเม็ดสีในงานอุตสาหกรรม ประกอบด้วยเลดไอออนและโครเมตไอออน โพแทสเซียมเฮกซะไซยาโนเฟอเรต 3 เป็นผลึกของแข็งสีเหลืองส้ม ใช้ในอุตสาหกรรมภาพถ่าย ประกอบด้วยโพแทสเซียมไอออนและเฮกซะไซยาโนเฟอเรต 3 ไอออน โพแทสเซียมเฮกซะไซยาโนเฟอเรต 2 เป็นผลึกของแข็งสีเหลืองอ่อน ประกอบด้วยโพแทสเซียมไอออนและเฮกซะไซยาโนเฟอเรต 2 ไอออน คอปเปอร์เฮกซะไซยาโนเฟอเรต 2 เป็นของแข็งสีน้ำตาลแดง ใช้ในการสกัดดีบุกและทองแดง ออกจากแร่โมลิบดีนัม ประกอบด้วยคอปเปอร์ไอออนและเฮกซะไซยาโนเฟอเรต 2 ไอออน เฮกซะแอมมีนโคบอลต์ 3 คลอไรด์เป็นผลึกของแข็งสีส้ม ประกอบด้วยเฮกซะแอมมีนโคบอลต์ 3 ไอออนและคลอไรด์ไอออน เตตระแอมมีนไดคลอโรโคบอลต์ 3 คลอไรด์เป็นผลึกของแข็งสีม่วง ประกอบด้วยเตตระแอมมีนไดคลอโรโคบอลต์ 3 ไอออน และคลอไรด์ไอออน เฮกซะเอควาโคบอลต์ 2 คลอไรด์เป็นผลึกของแข็งสีชมพู ประกอบด้วยเฮกซะเอควาโคบอลต์ 2 ไอออน และคลอไรด์ไอออน โซเดียมเตตระคลอโรโคบอลเตต 2 เป็นผลึกของแข็งสีน้ำเงิน ประกอบด้วยโซเดียมไอออน และเตตระคลอโรโคบอลเตต 2 ไอออน เฮกซะเอควานิกเกิล 2 ซัลเฟต เป็นผลึกของแข็งสีเขียว ประกอบด้วยเฮกซะเอควานิกเกิล 2 ไอออน และซัลเฟตไอออน เฮกซะแอมมีนนิกเกิล 2 คลอไรด์ เป็นผลึกของแข็งสีน้ำเงิน ประกอบด้วยเฮกซะแอมมีนนิกเกิล 2 ไอออน และคลอไรด์ไอออน เตตราแอมมีนนิกเกิล 2 ซัลเฟต เตรียมได้จากการทำปฏิกิริยาของสารละลายนิกเกิล 2 ซัลเฟตกับแอมโมเนีย ได้สารละลายสีน้ำเงินแกมเขียว หากตกผลึกจะได้ของแข็งสีน้ำเงินแกมเขียว ต่อไปเราจะมาดูว่ามีลิแกนใดอีกที่สามารถเกิดเป็นสารประกอบเชิงซ้อนได้
ค่ะ
ครับ
ครูจะยกตัวอย่างของลิแกนที่มีเลขออกซิเดชันต่างๆให้ดูนะคะ เช่น ลิแกนที่มีเลขออกซิเดชันเท่ากับ -3 ได้แก่ ฟอสเฟตและฟอสไฟต์ ลิแกนที่มีเลขออกซิเดชันเท่ากับ -2 ได้แก่ คาร์บอเนต ซัลเฟต และซัลไฟด์ ลิแกนที่มีเลขออกซิเดชันเท่ากับ -1 ได้แก่ ไฮโปคลอไรต์ คลอไรต์ คลอเรต เปอร์คลอเรต ไนไตรท์ และไนเตรต เป็นต้น เพื่อทดสอบความเข้าใจ นักเรียนลองหาเลขออกซิเดชันของ CO ใน นะคะ
ค่ะคุณครู
ครับคุณครู
ได้คำตอบกันแล้วใช่ไหมคะนักเรียน CO มีเลขออกซิเดชันเท่ากับเท่าไหร่คะ
CO มีเลขออกซิเดชันเท่ากับ+2ค่ะ
ถูกต้องค่ะ หลังจากศึกษาเรื่องสารประกอบเชิงซ้อนกันไปแล้ว ครูอยากให้นักเรียนลองทำแบบทดสอบหลังบทเรียน เพื่อทดสอบความรู้ที่ได้เรียนกันไปนะคะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะคุณครู